สวัสดีครับ คลิปนี้มาเจอกับผมเลยนะครับอ้วนบุณยกรเซอร์วิสนะครับผม คลิปนี้ผมพามาดูเครื่องซักผ้านะครับพานา 14 กิโลกรัม 2 ถังนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะ สกปรกขนาดไหนนะครับ ที่หลาย ๆ ท่านไม่เคยล้างและไม่เคยรู้ นี่ผมแกะนะครับ ฟิลเตอร์ด้านข้างนะครับ ที่แกะแผงออกมานี่ครับ สิ่งที่เราจะเห็น นี่เห็นไหมครับ โคลนนี่พร้อมถุง นะ นี่โคลนพร้อมถุงนะครับ แล้วที่หนาวนี่ครับ นี่ก็คือโคลนนะครับ คือคราบสกปรก คราบสกปรกที่อยู่ในตัวถัง แล้วมาดูจานซักกัน นะครับ นี่ จานซักที่อยู่หลังจานนะครับ แล้วก็อยู่ด้านใต้ สิ่งที่อยู่ด้านใต้จานซักจะเป็นเช่นชนี้ นะฮะแล้วคราวนี้มาดู ถังปาน นี่ครับ นี่ถังปาน นะครับ เรื่องของเรื่องตัวนี้นะครับ ที่ได้เอามาซ่อมเพราะว่าอาการคือถังมันแกว่งนะครับ ก็คือบูชถังมันขาด นี่ด้านล่างเห็นไหมครับอู้ ด้านล่างเราจะเห็นซอง เห็นไหม มีซองน้ำยาปรับผ้านุ่มซองผงซักฟอก อยู่ด้านในด้วย นะ นี่คือสภาพของ Panasonic 14 กิโลกรัมภายนอกโอเคนะครับ ลูกค้าดูแลพอสมควร แต่ข้างบนนะครับ กับด้านใน สกปรกมาก ล้างด่วนครับ อาการนี้นะครับ ดูไว้ครับ ใครที่สงสัย ว่าเครื่องซักผ้า2ถังนั้น เราจะล้างยังไง เราจะล้างตรงไหน ดูเลยครับ นี่ นะ ดูเลย ใครสนใจนะครับ ติดต่อได้บุณยกรเซอร์วิสนะครับ เบอร์โทร 063-079-3635 นะครับ ตัวแรกวันนี้ Panasonic นะครับ 14 กิโลกรัม 2 ถังครับผม